สวัสดีครับพบกับช่อง HiJACK Story ครับก็วันนี้ เป็นงานแรกของปีครับเราจะมาวิ่งงานหนองคาย พอดีทางคุณพ่อเป็นผู้จัดงานครับเดี๋ยวชื่องานเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูแล้วกัน งานนี้จะเป็นประมาณสิบกิโลครับก็เดี๋ยวจะผลงานจะเป็นยังไงต้องไปรอติดตามเดี๋ยวตอนนี้ขอไปยืดเหยียดที่งานกันตอนนี้ก็มากับพี่ชายส่วนคุณพ่อก็ไปรอที่งานแล้ว พอดีแกเป็นสตาฟด้วยแต่แกก็ลงวิ่งด้วยเป็นงานเล็กๆครับเป็นงานแถวบ้าน ก็เลยมาประเดิมที่หนองคายหน่อย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศคร่าวๆกันครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเรานักวิ่ง วอร์มกันไป อ่า บรรยากาศงานครับชิวๆครับ
อากาศอยู่ประมาณ
ยี่สิบ
ยี่สิบองศา
อุณหภูมิตอนนี้อยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดองศาครับ หนาวอยู่ วู้ตื่นเต้นจังเลยครับ วอร์มสักนิดครับก่อนที่จะปล่อยตัวในระยะทางสิบกิโลแต่ตอนนี้มีอาการปวดท้องเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัว ลุย
ไทยตลอดเวลา
มีมีเพื่อนผมคนหนึ่งเขาบอกว่าอย่างนี้ กินเข้าไปเท่าไหร่ก็ต้องเอาออกเท่านั้นก็คือออกออกกำลังกายนั่นเองนะครับเพราะสิ่งที่ตามมาก็คือ
จากอุดรก็มา
อ่า
หลอดเลือดก็เดินได้สะ
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่หน้าเส้นชัยเพื่อจะเตรียมตัวปล่อยตัวนักวิ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูการปล่อยตัวของนักวิ่งในระยะทางสิบกิโลกันเลยไป
เดี๋ยวเราถอยหลังนิดนึงจะได้ไม่บาด สาม สอง หนึ่ง
ไปครับ สิบโลปล่อยตัวแล้ว ไป ยาวไปฮะ ที่หนึ่งออยู่ ตอนนี้ มีรถตำรวจนำทางให้ เจ็ดโลครับตอนนี้ หนึ่งออยู่ คลิปนี้ไม่ค่อยได้ถ่าย มา ทางคอนกรีต วิ่งยากหน่อย อีกโลครึ่งฮะเฮ้ย เอาเรื่อง ถนนใหญ่แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ฮะ คนเดียวคนเยอะไม่ได้ จะเข้าเส้นชัยแล้วครับ
ขออนุญาตเชิญเลยนะครับนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับ ผมที่พักดี ศรีสุวรรณนะครับรวมทั้ง
ของเราค่ะ
กี่กิโลครับ
หกกิโลเมตร
สิบสี่
ตามมาด้วยสิบจุดสี่กิโลเมตรท่านแรกค่ะ
ยี่สิบหกจุดห้าแปด ประมาณ สี่สิบสอง นาทีพอดีนะครับผม
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยค่ะ
คุณหญิงครับตอนนี้นะฮะขบวนนะฮะที่เราจะไปเคาะประตูบ้านเริ่มเดินทางแล้วนะครับนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายของเราท่านราชันชุนหัวนะครับแล้วก็ในส่วนของซิสเตอร์ ไม่อายเลยผมแค่ยี่สิบกว่าๆอายเลย
หนึ่งอ
โอ้ congratulation นั่นหลายหลาย
ไปไปไป ไปไป
อ้าวไปท่านหนึ่งแล้วนะครับ
สิบกิโลครับสามสิบปีสิบกิโล
สามสิบปีสิบกิโลนะครับโอ้
เป็นไงครับ
อ้าวจากชิปปี้
โอเคครับเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อกี้ก็ไปดูบรรยากาศตอนพี่ชายวิ่งเข้าเส้นชัยแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปผลประกอบการวันนี้ให้ฟังนะครับวันนี้
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
<laughs> มามาเท่หน่อยวันนี้ขอเท่หน่อย
เป็นไง
นี่ครับผมเดินเดินเดินที่หนึ่ง overall ครับผมที่หนึ่ง overall ครับจบไป pace สามห้าเจ็ดครับเป็นเออเป็นงานที่แบบ
อ้าวสู้สู้ลูกอ้าวสู้สู้
ขาแรงมีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ
เยอะมาก
คือต้องบอกว่าตอนตอนตอนเปิดตัวไปอะครับ หันไปมองอยู่ไม่มีคนเปิดด้วยผมเลยเปิดแล้วก็นำยาวๆมาเลยครับ
ครับรับรับเหรียญนะลูกรับเหรียญเลยรับเหรียญเลยนะ
ก็จบไปในเวลาที่โอเคถือว่าพอใจแล้วก็ภูมิใจครับ
เอาไปที่โต๊ะลงทะเบียนเลยโต๊ะซ้ายมือโต๊ะซ้ายมือซ้ายมือ
บรรยากาศงานถือว่าเส้นทางวิ่งดีเนาะ
นี่ครับนี่ครับ
บรรยากาศงานเส้นทางวิ่งดีมีรถนำขบวนดี
ครับ
แต่ว่าวันนี้ต้องขออภัยถ่ายไม่ค่อยได้เยอะเพราะว่าอย่างว่าเนาะมันที่หนึ่งโอต้องต้องต้อง ต้องตั้งใจหน่อย อืมก็อาจจะแบบบรรยากาศอาจจะแบบ
สิบกิโลห้าสิบปีหญิงนะครับผมอ่า
มีตะกุกตะกักต้องต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็น overall แรกอย่างเป็นทางการ
ทีมบับเบิ้ลทีมบอลลูนมาเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังมาเป็นหมู่คณะเลยนะฮะ
ดีใจครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ
เดี๋ยวรอไปดูบรรยากาศต่อไป
ป้ายอันดับ
อ่ามาแล้วอีกท่านหนึ่งนะครับยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวไปนะครับอาจจะหายใจไม่ทั่วไม่ทัน
ลาลาลา ลาลาลา
เลยประมาณนี้นะครับผม
นี่นี่นี่
อ่าสองมุมหมวกเหลืองแม่กำลังมานะครับ
รอคุณพ่อครับตอนนี้
แพ็คคู่มาจะมาใช้กับพวกเราตั้งแต่ตอนต้นรายการจนถึงวินาทีนี้เลยนะครับ
ไป ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว
เราไปกลุ่มใหญ่เลยนะครับสี่ท่านเลย
ไม่กินข้าวหรอครับวันนี้
อ๋อมีแฟนซีน้อยมาด้วย
เยอะด้วย
ครอบครัวใช่ไหมคะ นะคะนายราชันซุนหัวค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะคะให้เกียรติมอบรางวัลกับนักกีฬาค่ะ เมตรชายค่ะ นายวัชรากรพงผาสุขค่ะ สิบกิโลเมตรหญิง Overall นะคะ คุณพิมพรศรีหาพลค่ะ
ถ้วยรางวัล overall ครับ
เด็กหญิงชุติการนะคะเชิญรับรางวัลค่ะ
เน่เน่ overall สิบเค เป็นเหมือนกาน้ำ
แจกกัน
อะไรนะเขาเรียกว่าที่ปักดอกไม้
แจกันแจกันแจกันสวยสวยสวยครับ
เออแจกันใช่ใช่ โอเคครับก็รับรางวัลเป็นที่เรียบร้อยครับในอันดับของที่หนึ่ง overall เนาะ ถ้วยที่ได้ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นถ้วยเงิน แต่ว่าดีครับ มีความแตกต่างเป็น feel แบบแจกันฮะ สวยสดงดงามเลยฮะ ของ overall ระยะทาง สิบ กิโล ต้องบอกว่างาน Community Watchdog Run เนี่ย สองพันยี่สิบสี่ เป็นงานต้นปีของของของปีนี้แล้วกัน ของผมนี่ถือว่าได้ overall ก็ถือว่าเปิดฉากมาได้สวยงามครับ แล้วบรรยากาศงานจัดดีนะ เป็นงานที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เหมือนงานอยู่ในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าคนมาร่วมงานเยอะกันมาก เดี๋ยวปีหน้าต้องมาจัดกันใหม่ ต้องต้องต้องน่าสนุกแน่นอน ก็เดี๋ยว สำหรับนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะโชว์รูปภาพโชว์อะไรขึ้นให้ดู แล้วก็ขึ้นเพจให้ดูแล้วกันสรุป ผลประกอบการ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ งานน่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องไปติดตามครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ